Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน Add คิว อาร์ Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ แอ๊บแมนมาปิ๊งรักตอนที่สิบสี่ยันหว่าง ด้านเพทาย นายน้อยทำอะไรที่แปลกจังเลยนะคะ ครั้งนี้จ้างมาคุยแถมให้เงินตั้งเยอะน่ะเพราะยายหนูที่อยู่ข้างห้องใช่ไหมล่ะคะ <laughs> ใช่ ฉันจะเอาฉากนี้ไปเขียนนิยาย ฉันว่ามันตลกดีนะ เธอออกจะไร้เดียงสาแต่ดันไม่ได้ขี้กลัว ฉันคิดว่าเธอจะเข้ามาแน่ในห้องนี้ เล่นกับฉันหน่อยขอเนียนๆนะ ใช่ ผมแกล้งเอวาจริง เธอเป็นผู้หญิงที่ต่างหลงไหลได้ปลื้มกับคำชม แต่ไม่หูเบากับคำลวง เธออาจจะพูดถูก ผมหลงไหลเธอจริงๆนั่นแหละ ผมอยากจะเรียนรู้ความเป็นเธอให้เข้าใจ เธอไม่ได้พอใจของมากมายที่ผมซื้อให้ ถ้าเป็นโมนาผ้าหลุดไปตั้งนานแล้ว จะไม่ทำกันจริงๆหรือคะ เสียงกระสาวอ้อนถาม ไม่ ฉันกำลังหลอกเด็กอยู่ แล้วฉันก็กำลังสนุก มีเสียงคนเดินมาแล้ว เธอกำลังเดินวนไปเวียนมาอยู่ที่หน้าห้องผม นี่ เต้นโยฉันหน่อยดิ ฉันเปิดเพลงให้ ผมนี่ลุกขึ้นจากเตียงไปเปิดเครื่องเสียงให้ดนตรีสากลมันขับกล่อม แล้วหันมามองหญิงสาวที่ตอนนี้กำลังปลดเปลื้องเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ช้าๆแล้วเพลงสากลของผมมันก็ดันเป็นบางระจันเฉยเลย เอาพร้อมออกรบก็ได้วะ เพราะว่าเครื่องเสียงมันเชื่อมต่อกับบลูทูธของโทรศัพท์เครื่องทำงานที่เอวาถืออยู่ นี่นี่มันแสบจริงๆเลย ตอนแรกกะไม่เอาแล้วแต่เพลงมันได้ควบม้าเลยดีไหม <laughs> คิดได้ไงวะ คนจะเอากลายเป็นเพลงบางระจันโคตรฮึกเหิมเลยเนี่ย <laughs> เธอดูเป็นคนตลกนะคะ ปกตินายน้อยจะจัดการเหยื่อได้ไวไม่ได้นานแบบนี้ทำไมคนนี้ถึงได้นานจังล่ะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจไหม ฉันอยากได้คือต้องเอาให้ได้ แต่นี่ฉันเปล่า ฉันแค่อยากจะแกล้งเธอคนนั้น เพราะยายนั่นมันทำตัวน่ารักดี ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่บังคับ ที่ผ่านมาฉันบังคับหมด มันเลยทำให้ฉันเป็นคนโรคจิต ถ้าไม่บังคับฝืนใจใครมันจะไม่เสร็จเนอะผมเองก็อยากจะรู้ว่าตัวผมจะอดทนไม่ปั้มเธอได้นานแค่ไหน แล้วชุดเดรสของหญิงสาวในห้องก็ถูกถอดโยนมาใส่ผมท่ามกลางเพลงบางระจัน มันทำให้ผมต้องมองหญิงสาวตรงหน้าที่พยายามจะเต้นอย่างยั่วยวนให้ตรงกับจังหวะของบางระจัน บั้นท้ายงามงอนสายไปตามจังหวะ ผมเลยตีดังเพี้ยจนเป็นรอยแดง
อุ๊ยแรงอีกสิคะที่รัก
แล้วเสียงผลักประตูเข้ามาในห้องของผมโดยหญิงสาวตัวเล็กที่ทำหน้าเหมือนจะตีค่ายของผมให้แตกจนยับเยิน เสียงเพลงที่เปิดเร้าทำให้มือเล็กๆตรงเข้ามาหาผม ผมเลยกระชากเธอลงมานั่งตัก จะทำอะไรตบผมเหรอ นั่งดูมันด้วยกันเนี่ยแหละ เต้นต่อสิ
อะเต้น ไม่เอาฉันไม่ดู
เข้ามาเองต้องการอะไรอีกอะไม่นั่งดูแล้วจะทำอะไร ผมชอบจังเลยนะ เธอแสดงออกชัดเจนว่าหึงหวงมาก ผมชอบจัง ตอนนี้เธอยังทุบอกของผมไม่เลิก เพราะผมกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอไปไหน
ใจร้ายไอ้คนทุเรศรู้ไหมว่าจะเจ็บปวดอะนายน้อยไม่น่ารักเลยอะ
น้ำหยดใสๆไหลออกมาจากตาน้อยๆ เธอร้องไห้เลยเหรอ ผมใช้มือสัมผัสกับหน้าอกข้างซ้ายของเธอที่ตอนนี้มันเต้นแรง นี่สิถึงเรียกว่ามีความรู้สึก ผมปาดน้ำตาที่มันไหลออกมาจากตาของเธอ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเธอน่ารัก ความรู้สึกของเธอมันไม่ได้ปรุงแต่ง ผมเคยเจอผู้หญิงที่ร้องไห้อย่างเจ็บปวด แต่หัวใจของผู้หญิงคนนั้นกลับนิ่งสนิท แล้วผมก็เคยเชื่อมัน ตอนนี้ผมถึงได้รู้ว่ามันโกหกทั้งเพ ในขณะที่ผมกำลังมองเธอชุดชั้นในสีดำก็ถูกโยนใส่เอวา ใช่ ผมจ้างเด็กมาเพื่อทำให้เธอหึงให้มากที่สุด
อย่ามองนะผู้หญิงคนนั้นถอดชุดชั้นในทำไมเนี่ย
มือเล็กๆปิดตาของผมเอาไว้ ปิดทำไม ฉันจ้างมาฉันจะดู
ฉันรู้สึกว่าตัวเองงี่เง่าที่หึงหวงคนที่เป็นแค่แฟนปลอมๆ ฉันไม่เข้าใจความรู้สึกข้างใน มันร้อนเหมือนไฟเมื่อรู้ว่านายน้อยใจดีกับใครอะ มันดีใจเหมือนลูกหมาเมื่อนายน้อยทำดีด้วย ฉันรู้ว่านายน้อยใช้ฉันเพื่อเขียนนิยาย แต่ฉันรู้สึกจริงๆ ไปแล้ว แบบนี้เพราะฉันชอบนายน้อยหรือเปล่า
คำถามของคนตัวเล็กบนตักดังพร้อมกับความอุ่นและความชื้นที่นาบลงที่ต้นคอ แรงดูดที่คอนั้นทำให้ผมต้องดึงมือเธอออกจากตา ไม่ใช่เพราะประโยคของเธอแต่เพราะว่าหัวใจของเธอมันเต้นรัวจนเหมือนกลอง และการกระทำที่อุกอาจ ฉันเป็นคนโรคจิต โคตรชอบที่เธอหึงเลย ผมช้อนใบหน้าหวานขึ้นมาจูบอย่างกระหาย ยิ่งเธอทำตัวน่ารักแค่ไหนผมก็ยิ่งต้องการ ยิ่งเธอไร้เดียงสาผมก็ยิ่งอยากทำให้มันแปดเปื้อน ผมรวบมือที่เอาแต่ดันผมออกเข้ามากอดคอผมเอาไว้ ก็จะโบกมือไล่เด็กที่จ้างมาให้ออกไปก่อน ซึ่งเธอก็ช่างรู้งานแต่งตัวและปิดประตูออกไปอย่างเรียบร้อย
นายน้อย หายใจไม่ทัน
ยิ่งเธอต่อต้านฉันก็ยิ่งต้องการ ผมเหวี่ยงคนตัวเล็กลงบนเตียงแล้วตามมากดเธอเอาไว้ เพราะกลัวเธอจะหนีและแน่นอนว่าเธอพลิกตัวตะกายหนี ผมเลยจับตัวเธอลอกคราบซะเลย ชุดนอนผ้าลื่นๆถูกผมรูดถลกออกจากทางหัวแล้วโยนทิ้งออกไปไกล แววตาที่หวาดกลัวมันทำให้ผมนั้นกดหลังเธอลงกับที่นอน แต่ผิดคาดคือ
หยุดหยุดหยุดยอมแล้วฉันยอมแล้ว
คนที่พูดทำให้ผมปล่อยมือจากเธอและพลิกตัวเธอขึ้นมานอนหงาย ขอโทษทีนะ ฉันชอบหน้ามืดเวลาถูกปฏิเสธ ยิ่งเธอพยายามหนีฉันก็ยิ่งหน้ามืด
ถ้าจะทำ ขอเห็นหน้านายน้อยด้วยได้ไหม
เอ่อ คำขอที่มันขัดกับธรรมชาติของผมไปหน่อย ผมชอบทำจากข้างหลังอะ หรือถ้าจะด้านหน้าเธอก็ต้องเป็นคนทำ เออไม่เป็นไร ครั้งแรกให้น้องหน่อยก็ได้ ผมประกบริมฝีปากอวบอิ่มตรงหน้าป้อนความหื่นที่เก็บมานานผ่านริมฝีปากที่เออเก่งขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่เท่ากับคนปกติควรจะเป็น ริมฝีปากที่พยายามจะขยับตามทำให้ผมต้องมองว่าเธอน่ารัก จนไม่อาจจะคายปากของเธอเป็นอิสระได้ อยากเห็นหน้าเธอทรมานเพราะหายใจไม่ทันแบบนี้จัง
เออหายใจไม่ทันนายน้อยยิ้มอะไร
ยิ้มให้คนซื่อบื้อไง เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายิ้มอะไร แต่ยายนี่มันซื่อบื้อ
ฉันไม่ได้ซื่อบื้อสักหน่อย
<laughs> ก็แล้วแต่เธอจะคิดเลยก็แล้วกัน ผมนาบริมฝีปากลงบนต้นคอที่ตอนนี้กลิ่นของมันช่างยั่วยวนไม่ปรุงแต่ง ไล่ลามจนถึงเนินอกอวบที่เบียดชิดอยู่ในชุดชั้นในสีฟ้าที่มีระบายเล็กๆ มือใหญ่สอดผ่านแผ่นหลังขาวเนียนจนไปถึงตะขอชุดชั้นใน เร้าโรมเธอผ่านเพลงบางระจันที่เธอกดแกล้งผมเปิดไว้วนไปเรื่อยๆ แบบนี้มันก็ฮึกเหิมดีชะมัด
เช้าวันต่อมา บอกไม่เอาแล้วทำไมถึงกลายเป็นเช้าได้นะ เรียกเอวาทั้งคืนทำเอาเขินเลยนะเนี่ย ฉันมองคนที่ตอนนี้หยิบนิยายของฉันมาอ่าน มือก็ลูบหัวฉันไปด้วย ไม่ง่วงนอนหรือไง
ขอกอดหน่อย
เสียงนิ่งเรียบพร้อมกับมือที่กวักเรียกฉันเข้ามาใกล้ อะไรกันไม่อ่อนโยนเลย ฉันขยับตัวเข้าไปใกล้นายน้อย มือใหญ่ดึงฉันให้กอดเขาเอาไว้ แล้วมือก็ลูบหัวฉันเหมือนเดิม สนุกไหมคะ ฉันถามคนที่อ่านนิยายของฉันด้วยตาปรือจากอาการหมดแรง
อืม สำนวนดีนะ เข้าใจง่ายดี ไม่มีสัมผัสยากยาก เข้าใจง่าย คนอาจจะเข้าถึงง่าย
ดีใจจัง <laughs> อย่าลืมพาฉันไปเที่ยวด้วยนะ ไม่ไหวแล้ว ง่วงจังเลย ฉันปล่อยตัวเองให้หลับลงสู่ห้วงนิทรา ก็มันเพลินที่ถูกลูบหัวแบบนี้
จบแล้ว ตอนนี้มันแอบขัดๆอยู่นะเอวา อ้าว หลับแล้วเหรอ แก้เอาไว้ให้ก็แล้วกัน พรุ่งนี้ก็คงมาเห็นเอง แค่อยากลองงั้นเหรอ มันก็ดีนะ เข้าใจง่ายดี ไม่ต้องผูกมัดอะไร เธอก็ทำให้ฉันโคตรจะคึกคักเลย อยากทำอีกจัง เอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน
เสียงจากเจ้าของร่างกายกำยำ พูดพร้อมกับลงจากเตียงเพื่อไปปิดม่านหน้าต่าง แต่กลับโดนอ้อมแขนเล็กๆผวากอด ดวงตากลมโตลืมพรึบขึ้นมอง เหมือนกลัวว่าคนที่นอนข้างๆจะหายไป ไม่ให้ไป
เอวา ฉันจะไปปิดม่าน เธอจะได้นอนไง
ไม่ได้ จะไปหาคุณโมใช่ไหม ฉันฝันแน่ๆเลย
ใบหน้าเจื่อนเหมือนจะรู้ตัวว่าสิ่งที่เธอคิดมันแค่ความฝัน แต่คนที่ถูกกระทำอย่างเพทายไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะเขารู้สึกดีที่ถูกหญิงสาวหึงหวง บ้าไปใหญ่แล้ว จะนอนกอดเธอนั่นแหละนะ
เพทายเดินไปปิดผ้าม่านแล้วกลับมานอนที่เตียงเช่นเดิม ร่างเล็กกอดหมับเข้าให้ที่เอว แล้วตัวเองก็หลับในอ้อมกอดของเขาอยู่แบบนั้น นายน้อย ทำไมมันแข็งอีกแล้วล่ะ เออไม่กอดแล้วนะ มือเล็กๆที่สัมผัสโดยความเป็นชายต้องรีบผลักตัวเองให้ออกไปไกลๆ แล้วรีบนอนหันหลังให้คนที่เป็นเจ้านายทันที
แย่แล้วสิ ดันชอบข้างหลังซะด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป โอ้ย ตอนนี้ เอ็น ซี ยาวๆไปเลยค่ะ เกือบจะทั้งตอนเลยอ่ะคุณผู้ฟังค่ะ ถ้าใครอยากจะฟัง เอ็น ซี แบบไม่ตัดฉบับเต็มอิด ยังไงก็อย่าลืมติดตามได้ใน audiobook ผ่านทางเมพนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะ ต้องรออัดจบก่อน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาฟังค่ะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมพบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยล่ะ